สามคำต้องห้ามถ้าคุณอยากจะเป็นคนรวยนะคะกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะ มันใช้ได้จริงใช้ได้กับคนที่เชื่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และทำตาม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะกฎแรงดึงดูดมีทั้งแบบว่าดูดได้ทั้งขั้วลบและขั้วบวกเพราะฉะนั้นคุณจงเลือกที่จะเป็นพลังงานบวกๆนะคะมันจะได้ดึงดูดสิ่งที่ดีเข้ามาหาคุณค่ะข้อแรกคนส่วนใหญ่นะคะ กับคำต้องห้ามนี้นะคนส่วนใหญ่เขาคิดว่าคนรวยคือคนที่โลภ มันก็เลยสั่งจิตใต้สำนึกของคุณเพื่อไม่ให้คุณน่ะเป็นคนรวยเพราะกลัวว่าคนรวยแล้วเป็นคนโลภแล้วมันเป็นคนไม่ดีแล้วไม่มีใครที่จะแบบว่า อยากจะเป็น มันก็เลยสกัดกั้นความรวยของคน คนหลายๆคนถึงไม่อยากจะรวยเพราะว่า มีคำคำนี้อยู่ในสมองคือคำว่า คนรวยคือคนโลภข้อสองค่ะ ข้อสองสองเอ่อคำต้องห้ามอีกข้อสองก็คือ คนรวยเป็นคนเห็นแก่ตัว เพราะเพราะคุณสั่งจิตใต้สำนึกแบบนี้คนส่วนใหญ่สั่งจิตใต้สำนึกแบบนี้ว่าคนรวยคือคนเห็นแก่ตัวคุณก็เลยไม่อยากจะเป็นคนที่เห็นแก่ตัวแล้วคุณก็เลยจำอะไรมาผิดๆคุณก็เลยไม่อยากจะเป็นคนรวยมันก็เลยสกัดกั้นทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้คุณแบบว่าไม่ต้องรวยพอจะรวยจะรวยคุณก็แบบว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันเป็นแบบว่าเดี๋ยวจะเห็นแก่ตัวไหมเดี๋ยวมันจะไม่ดีไหม มันก็เลย ไม่ทำให้คุณประสบผลสำเร็จและไม่ทำให้คุณรวยได้ต่อไปข้อสามค่ะ คำที่สามที่เป็นสิ่งต้องห้ามสำหรับคนที่อยากจะเป็นคนรวยนะคะคือ คนรวยคือคนไม่ดี ทุกๆคนได้ยินคำคำนี้ไหมคะคนรวยคือคนไม่ดี คุณก็เลยสั่งจิตใต้สำนึกของคุณและคนหลายๆคนหลายๆคนนะสั่งจิตใต้สำนึกว่าไม่ต้องรวยหรอกถ้ารวยแล้วเขาจะมองว่าเราไม่ดีคนทั้งโลกจะมองว่าเราเป็นคนไม่ดีแต่คุณจงสั่งจิตใต้สำนึกของคุณใหม่ว่า คนรวยเขาคนดีมีตั้งเยอะตั้งแยะคนรวยที่ทำบุญคนรวยรวยแล้วได้ช่วยเหลือคนรวยแล้วไม่เห็นแก่ตัวรวยแล้วแบบว่า มีใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่รวยเพื่อช่วยโลกรวยเพื่อให้เราได้ทำบุญทำทานทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันมากขึ้นกว่าเดิมความรวยคือการที่ทำให้คุณมีความสุขครอบครัวคุณมีความสุขคนที่คุณรักมีความสุขได้แบ่งปันผู้อื่น และได้ออกมาช่วยเหลือแบ่งปันคนเยอะๆมากมายทั่วโลก รวยเพื่อช่วยโลกรวยเพื่ออุปถัมภ์โลกรวยเพื่อเศรษฐกิจของโลกรวยแล้วคุณทำบุญได้เยอะแยะเพราะฉะนั้นแล้วสามคำนี้นะคะให้คุณตัดออกจากวงจรพจนานุกรมของคุณไปได้เลยคือคำว่า รวยแล้วโลภ รวยแล้วเห็นแก่ตัวรวยแล้วไม่ดีสำหรับคลิปนี้นะคะครูมิ้นขอฝากไว้แค่นี้ขอให้ทุกคนรวยๆค่ะ รักๆค่ะสวัสดีค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ